สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำ Effect ในวิดีโอของเรานะครับ เมื่อเราทำการใส่ Effect ลงไปแล้ว Effect นั้นจะช่วยให้งานวิดีโอของเรานั้นดูแปลกตา มีระดับ แล้วก็ยังสามารถช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดจากการถ่ายวิดีโอได้อีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นวิดีโอตัวนี้ที่ผมถ่ายขึ้นมานั้น สังเกตได้ว่าบางช่วงนั้นสีค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่พอมาถึงบางช่วงนี้ค่อนข้างมืด เราก็ยังสามารถแก้ไขได้โดยการเพิ่มความสว่างลงไปในแต่ละจุดเท่าที่เราต้องการได้ ผมจะไปที่ Video Effect เลือก Color Correction Brightness Contrast ลากมาปล่อยนะครับ สังเกตนะครับว่าในตัวเลื่อนของผมนั้น ผมต้องการที่จะปรับในส่วนของสีตรงนี้นะครับ ผมก็จะสร้าง Keyframe โดยการคลิกลงไป ก็จะเกิด Keyframe ขึ้น แล้วก็ทำการปรับแสงนะครับที่ Brightness เพิ่มขึ้น หลังจากนั้นนะครับ เมื่อผมทำการเลื่อนไป ในส่วนของตรงนี้นั้น รู้สึกว่าสว่างไปนะครับ ผมก็ทำการสร้าง Keyframe แล้วก็ทำการปรับแสงลดลง ในจุดที่ต้องการ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขปัญหางานของเรานะครับ ที่บางช่วงมีแสงสว่างน้อยหรือว่ามากได้แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ Effect ก็ยังมีหลายรูปแบบนะครับ ที่ช่วยในการทำงานของเรานะครับ ถ้าผมไม่ต้องการ Effect ตัวนี้แล้ว ผมก็คลิกขวาเลือกไปที่คำสั่ง Clear เพื่อทำการลบ Effect ออกไป ยังมีคำสั่งมากมายนะครับ เช่น Distort ผมก็จะเลือกไปในส่วนของ Blend นะครับ แล้วก็ลากมาวาง สังเกตว่าภาพวิดีโอของเรานั้นก็มีการปรับเปลี่ยนออกไปแล้ว คลิกขวาเลือก Clear เราสามารถทำการกำหนด Keyframe หรือว่าต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงช่วงไหนตามความต้องการของเราได้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ผมเองยังสามารถเข้ามาปรับแต่งสีได้ด้วย ผมเลือกคลิปวิดีโอของผมเข้ามาส่วนหนึ่ง คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมจะทำเทคนิคในส่วนของ Blue Screen แต่จะพูดในบทต่อไปนะครับ ผมต้องการจะเปลี่ยนสีดอกไม้จากสีเหลืองนะครับ ให้เป็นสีชมพู ก็มีวิธีการแก้ไขได้ง่าย ๆนะครับ โดยการใช้ Effect เข้าช่วย ผมจะไปที่ Color Correction เลือกไปที่ Effect Change to Color คลิกนะครับ ลากมาปล่อยในส่วนคลิปวิดีโอที่ผมต้องการแก้ไข จากนั้นนะครับ มาดูในส่วนของ Effect Control ผมจะเปลี่ยนสีจากนะครับ โดยการคลิกที่ไป Dropper เปลี่ยนสีจากสีเหลืองนะครับ ให้เป็นสีอะไรนะครับ ก็ทำการคลิกแล้วก็เลือกเอา ผมก็จะเลือกเป็นประมาณว่าเป็นสีชมพู แล้วก็กดปุ่มโอเค สังเกตนะครับว่าดอกไม้ของผมก็ออกเป็นสีชมพูแล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่าสีที่ข้างเคียงสีเหลืองหรือว่าใกล้สีเหลืองนั้นก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วย ผมจะทดลองดูนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม play เห็นไหมครับว่าดอกไม้ของผมจากสีเหลืองเป็นสีชมพูแล้ว นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถกำหนดคีย์ ได้อีกด้วย เช่นว่าพอมาถึงจุดนี้แล้ว ผมก็ทำการใส่ keyframe ลงไป โดยจะทำการเปลี่ยนสีนะครับ อีกครั้งหนึ่ง โดยจาก keyframe ตรงนี้ปรับเป็นสีอื่นอีก เช่นเป็นประมาณว่า ออกจะเป็นสีฟ้าหน่อย ผมลืมที่จะสร้าง keyframe ในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นั้นผมก็จะคลิกเป็นสีฟ้า ในส่วนแรกนะครับ ผมก็จะทำการเพิ่ม keyframe ไปอีก ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็นสีชมพู คลิกที่ปุ่มโอเค เอาละครับ เมื่อมีการ run มาถึงณจุดหนึ่งนะครับ สีดอกไม้ของผมก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ดอกไม้สีชมพูแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เนี่ยครับก็เป็นเทคนิคพิเศษในการเปลี่ยนสีจุดที่เราต้องการได้ นอกจากที่เราจะใช้เอฟเฟกต์ในการปรับแต่งภาพเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องนะครับ เรายังสามารถเข้ามาใช้เอฟเฟกต์ในการทำให้เกิดภาพที่แปลกตา หรือว่างานวิดีโอที่มีระดับมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในบทต่อๆไปผมจะพูดถึงเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการซ้อนภาพวิดีโอ ซึ่งจะช่วยให้งานวิดีโอของเรานั้นดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ